สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ คันนี้สตาร์ทไม่ติดละ เดี๋ยวเอาดั้ม Green ดันตูดให้ว่าจะติดหรือเปล่า นี่ครับ เฮ้ย เดี๋ยว รถไถไม่อยู่บ่ เดี๋ยวให้ดั้ม Green ครับ ดันตูดให้ เบาๆเด้อ เอา โอ้ไม่ไหวละ เดินหน้ามาเดินหน้ามา เดินหน้ามาก่อน ดันไปพุ่นพุ่นไปทางพุ่น ฮะ เออเอาไปไป เดี๋ยวเอาคันนี้ครับ เดี๋ยวคันหนัก เอาออกไปออกไป เดี๋ยวต้องบอกคันนี้ก่อน ไม่ไหวครับของดำกินรถเบา กระตุกให้เก่งหน่อย อันนี้คันหนักครับ วันนี้สายหลอนไม่รู้เป็นอะไร สตาร์ทไม่ติด เอาคันนี้เลยครับ เอ้ยระวังต้นไม้เด้อ มาแล้วครับ เฮ้ย ทำไมสตาร์ทไม่ติด
มีลมบ่มีลมบ่
ไม่รู้
ลมเต็มเปี้ย
เออมันมีลมนี่ต้นยางนี่ขึ้นไปนะ
<laughs> เอา เลย
บอกเอาได้เก่ง
เอาอีกอีก ถอยมา ถอยมาเลย เอา เอา เฮ้ยไม่ติดเว้ย เออให้มันมาก่อน เอา
ปล่อยไหลก่อนปล่อยไหลก่อน อ้าวไปไหล บ่ไหลเก่ง บ่ไหล
ปล่อยมันข้ามมานี่ก่อนดิข้ามมานี่หักสายมานี่
หักไม่ไปเลยเนี้ยถ้ารถไม่ขยับ
เอาเท่าแกคุมเองเลย เอ๊ะต้องให้ถึงมือเท่าแกเนาะ โอ้สายร้อนแล้วตกใจ
อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งกระตุก
<laughs> อ่าถอยถอยก่อนถอยก่อนโอ้
เลยข้ามนี่
เอาไหมเอาไหมให้มันให้มันให้มัน
ดันมาเลยดันมาเลยดันมาเดี๋ยวผมหักออกไป
เดี๋ยวให้มันห่างๆจะหน่อยเด้ออย่าเฝ้า ให้มันไหลจักหน่อยนะ
ให้มันข้ามมานี่ก่อนแล้วค่อย
โอ้อันนี้ก็ สิงห์ไฮเทคครับคอยสั่งการเหมือนกัน ตกใจไหมเมื่อกี้ เอา เอาเลย
เดี๋ยวมัน
อ่าคนดันไปคนดันให้มันลงไปก่อนนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าปล่อยเอาคนดันเร็วช่วยกันหน่อย
เออช่วยกันหน่อยท่า
<laughs>
ไอ้นัวรถออกก่อนน่ะ
เอามานี่มานี่จะถือให้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนู่นนู่นนู่นเอาระดอก โอ้
ลงเลยตัวใส่อะไรเอ้ยเออมันติดว่ะ
เฮ้ย เอาไปไหนล่ะดันไหม
ได้ไหมเออได้ไหมเร็ว
<laughs> โอ้คนก็แรงเยอะเหมือนกันเนาะ อ่ะสโลเหลืองมาแล้วครับ เอาเลยดันเลย อย่าให้พี่แดงต้องลงไม้ลงมือเด้อ เอา ไป เอาเลย โอ้ยเออ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยถ้าไม่มีคนนี่ไม่ติดด้วยนี่ เฮ้ยถ้าไปดับคนเดียวทำไงนี่ <laughs> ติดแล้วครับ แบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันเพราะว่าไดชงไดชาร์จไดสตาร์ทอะไร ถ้ามันพังรีบไปซ่อมเลยนะครับ นี่หกล้อดั้ม Green เที่ยวที่เท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่ามา มาช้าเหลือเกิน ไปแล้วครับเอาต่อไปสายหลอนครับวันนี้จะไปกับสายหลอนเลย จะไปสัมภาษณ์เขาว่าทำไมรถเขาสตาร์ทไม่ติด เกิดจากอะไร โอ้ นี่ครับเดี๋ยวไปกับสายหลอนนะครับ นี่ครับยังอยู่บ่อเดิมครับบ่อเมื่อวานนี่แหละที่ย้ายมา นี่ครับน้ำก็สูบออก แห้งแล้ว เราจะไปดูหน้างานกันเลยครับ ไปกับสายหลอน ไปกับสายฮา เพราะนานแล้วครับไม่ได้มา อยู่กับ บุญรอดทีมมัวแต่ตะลอนตะลอนไปทีมงานอื่น วันนี้เราจะอยู่กับบุญรอดทีมหนึ่งวันเต็มๆครับ เดี๋ยวต้องบอกเขาก่อน เดี๋ยวไปด้วยครับ แหม คนนี้ โอเคเลยครับ ชอบสายหลอน ขอไปด้วยก็ให้ไปเลยครับ ไม่มีปัญหา ป๋าแดงตักเร็วมากเลยครับวัน วันนี้ป๋าแดง จะคล่อง กว่าทุกๆวันครับ เพราะได้โดบอะไรไปหรือเปล่า เอ็มร้อยหรือว่า เอ็มร้อยห้าสิบหรือว่าคาราบาวเอาไปเลยครับ ไปกับสายหลอนกันเลย สวัสดีครับ
ครับ
ไป อันนี้เราจะขึ้นทางชันๆครับ ไปกับเดก้า สีขาว เฮ้ยทำไมมันสตาร์ทไม่ติด
ได้ชาติ
ไดชาร์จ เฮ้ยต้องรีบไปซ่อมเด้อเอาไอ้มิมใครขับรถให้
ไอ้นั่นการ
อาการขับให้ ซิมากุติ หารถการไปไหนล่ะ
สอง
นี่ครับเดินทางมาเลยครับตรงนี้หนึ่งร้อยเที่ยว น่าจะใช้ เวลาประมาณครึ่งวัน อันนี้ได้กี่เที่ยวละ
สองเที่ยว
นี่ครับโทรศัพท์ ของเขาจะใช้ลักษณะนี้เลย มันแตก แต่ก็ใช้ได้นะครับ นี่ โอเคเลย สายร้อน ทำให้จมหน่อยได้ไหม
อืมมีมองอีกแล้วครับ
บอก อันนี้น้ำหอมเท่าแกก็ซื้อให้ เท่าแกนี่ดีครับ เท่าแกสาหรือว่าบุญรอดทีม เอาใจลูกน้องครับ
เนี่ย
อ้าวช่องเอครับรุ่นใหม่ นี่เลยใครจะไปทำตามเรียนแบบตามก็ได้นะครับ นี่ แบบนี้เลยครับ โอ้ความคิดใช้ได้เลย <laughs> นี่ครับเอากระดาษมาตัด นี่อันนี้ก็เป็นช่องช่องลมนะ โอ้ ความคิดเขา สุดยอด <laughs> ความคิดไม่เหมือนใคร <laughs> เออ ใช้ได้เลยตรงนี้จะเป็นรูโบ เอากระดาษมาตัดโอ้โอเคเลยครับ อ่ะหมูน้อยร้อยท่อ ก็มา นี่ครับเส้นทาง ออกจากบ่อประมาณห้าร้อยเมตรครับถึง อ่าคอนกรีต บารมีพ่อตา นี่ครับออกจากบ่อปากบ่อประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็ตรงไปอีกประมาณ ครึ่งกิโล อันนี้เทใกล้ๆครับ ราคาไม่ต้องพูดถึง กับทีมงานนี้ครับแต่ไม่เปิดเผยว่าเท่าไหร่ นี่ครับถึงแล้ว ตรงนี้เอง อู้ แป๊บเดียวครับร้อยเที่ยว ไม่ถึงครึ่งวัน นี่เลยครับตรงนี้เลย คนแจกตั๋วไปไหน อันนี้ อ๋อ
ไว้ไว้
นู่นนะ โอ้ แรงครับ เฮ้ยทำไมพวงมาลัยมันดังอืดๆอย่างเงี้ยนะ
ไอ้เข็ม แต่มัน บ่เด้ง
อ๋อ อ่ะถึงแล้วครับอันนี้ซิงไฮเทค เดี๋ยวลงก่อนแป๊บนึง อ่ะมาถึงที่ดัมแล้วครับ ตรงนี้หนึ่งร้อยเที่ยวครับ แป๊บเดียวแล้วครับเต็มวิ่งใกล้ๆ ไม่ถึง หนึ่งกิโลประมาณหนึ่งกิโลกว่า นะมีนายหน้า ในหน้าด้วยในหน้าคนใหม่ครับ ไม่ใช่ในหน้ากิติมศักดิ์ อย่าให้ดับนะ ถ้าดับ สตาร์ทไม่ติดครับคันนี้ น่าจะอยู่ที่ ไดสตาร์ทครับ พังแล้วมั้ง ไดรูด วันนี้วิ่งอยู่หกคันครับ อ่ะ เสร็จนะครับมากับ เอ่อสายหลอนครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปเลย มาแล้วครับหมูน้อยร้อยท่อ คันนี้เพิ่งมาจากสุรินทร์นะครับ ไปวิ่งกับสสาครมาเข้าทีมงานละ เพราะว่าทีมงานเริ่มมีงานแล้วครับ ก็ยังเหลือ บอกต่อกับเสียเต้ยครับยังไม่กลับสำนักสทนกยังมีงานอยู่ นี่ครับกับท่อใหญ่ๆท่อเยอะๆกับเสียงลั่นๆตามไปเลยครับ กับหมูน้อยร้อยท่อ เอฟ ซี เยอะครับคันนี้ แต่งรถเฉพาะแต่งรถก็หมดเยอะแล้ว เป็นวัยรุ่นชอบแต่งรถครับนะ ที่หยอดบัตร ไม่ต้องเปิดประตูครับ ไม่ให้ฝุ่นเข้าไปข้างใน รถเขาจะสะอาดมาก น้ำกรีนยังไม่กล้าขึ้นเลย ไม่มีฝุ่น ไปแล้วครับ นี่ครับบารมีพ่อตาครับร็อกกี้ กับธงเยอะๆอยู่ใกล้ไม่ได้ครับคันนี้อันตราย กับไอ้แหลมๆนี่แหละ ตรงนี้หนึ่งร้อยเที่ยวนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งวัน น่าจะจบครับ เพราะปลาแดงตักเร็วมาก อ่ะเสร็จแล้วครับ ตามมาด้วยบุญรอดดีสองครับ อ่ะตามมาด้วยหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ติดติดกันเลยครับ โอ้ไฟขาด ต้องไปซื้อมาใส่ใหม่ละ อ่าเสร็จแล้วครับ หกล้อดั้ม Green สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบด้วยหกล้อดั้ม Green ครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องหกล้อดั้ม Green ครับ สวัสดีครับ